สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer อีกแล้วนะคะทุกคน เย้ สำหรับวันนี้นะคะทุกคนเราก็กลับกันมากับรายการรีวิวไปเรื่อยกันอีกแล้วนะคะทุกคน ซึ่งในวันนี้เนี่ยบุ๋มก็มีคีย์บอร์ดนะคะตัวใหม่จากทาง Ajazz จะมาทำการรีวิวทุกคนดูกัน ซึ่งตัวนี้นะคะก็คือ Ajazz AK เจ็ดสิบห้า Pro นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าภายในกล่องเนี่ยข้างในจะมีอะไรกันบ้างมาแกะเลยอย่างแรกนะคะ แน่นอนสิ่งที่เราจะเจอนะคะทุกคนก็คือจะเป็นตัวคีย์บอร์ดนั่นเองนะคะนี่ปริงอู้สีสวยอ่ะอันนี้สีที่บุ๋มได้มานะคะ ก็เป็นสี Green Spot นะคะ โดยที่เขาก็จะมีทั้งหมดสองสีด้วยกัน มีตัวอ่า Sky Blue ใช่ไหมแล้วก็ตัวนี้เป็น Green Spot นะคะ ก็คือจะมีเป็นความแบบออกเป็นสีเขียวมิ้นท์สีเทาๆ สีขาวอะไรอย่างนี้นะคะ เหมาะสำหรับใครที่ชอบแบบสีแนวเรียบๆแบบนี้นะคะ นอกจากตัวคีย์บอร์ดแล้วนะคะ ภายในกล่องเหมือนเดิมตามสไตล์ Ajazz นะคะ ตัวนี้เป็นแบบรุ่นไร้สายใช่ไหม เขาก็ต้องมีสายแถมมาให้ แล้วก็ฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นสายแบบสาย Type C แบบนี้เลยนะคะทุกคนนี่สาย Type C นะ แล้วก็เป็น ยู เอส บี ปกตินะคะ แล้วก็เขาก็ยังแถมสิ่งที่เรียกว่าที่ดึงสวิตช์กับที่ดึง keycap มาให้แบบนี้ด้วยนะคะ นั่นก็หมายความว่าตัวนี้นะคะสามารถ hot swap ได้อย่างแน่นอนค่ะทุกคน นี่แล้วก็ยังมีที่ดึง keycap แถมมาให้อีกนะคะ ซึ่งจริงๆใช้แค่ตัวนี้ดึง keycap กับสวิตช์ก็เพียงพอแล้วนะ แต่เขายังใจดีแถมตัวนี้มาอีกอะทุกคน เออ และสุดท้ายนะคะทุกคนที่ขาดไปไม่ได้ก็คือเป็นคู่มือนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งข้างในเนี่ยก็จะมีเป็นภาษาจีนด้วยป่ะ <laughs> ที่ที่บุ๋มดูน่าจะมีภาษาจีนกับภาษาอังกฤษนะคะ ก็ลองมาดูกันได้ เพราะว่ามันก็จะมีบอกเกี่ยวกับปุ่มต่างๆนะคะ พวกปุ่มฟังก์ชันอย่างเงี้ยว่าตัวไหนปุ่มนี้กดปุ่มนี้อะไรอย่างงี้นะคะโอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของดีไซน์กันเลยดีกว่านะคะทุกคน ในส่วนของดีไซน์นะคะทุกคนทุกคนก็จะเห็นว่าตัวนี้นะคะก็จะเป็นคีย์บอร์ดไซส์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือตัวนี้เนี่ยมีทั้งหมด แปดสิบสอง ปุ่มด้วยกันนะคะ แล้วก็มีปุ่ม knob ด้วยนะคะ คือคีย์บอร์ดที่มีปุ่ม knob เนี่ยข้อดีก็คือเวลาเราแบบเพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยมันจะง่ายมากเลยนะคะทุกคนเพียงแค่เราเลื่อนตรงนี้คือบุ๋มก็ใช้คีย์บอร์ดของ Ajazz ตัวหนึ่งก็คือจะเป็นตัว แปดสองศูนย์ Pro ใช้มาหลายเดือนมากก็ยังติดใจนะคะ เพราะว่าปุ่มเนี้ยสำหรับบุ๋มบุ๋มได้ใช้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่อนี่ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีที่สำหรับปรับระดับแน่นอนนะคะทุกคนปึ๊บ ปึ๊บ นี่มีทั้งหมด สอง ระดับด้วยกันนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวนี้ก็คือจะเป็นตัว ยู เอส บี Receive นะคะ ที่เอาไว้เชื่อมต่อกับคอมของเราหรือว่าโน้ตบุ๊กของเรานั่นเอง ก็จะมีสกรีน Ajazz ที่ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มสำหรับเปลี่ยนโหมดนะคะ ทุกคนมีทั้งหมด สาม โหมดด้วยกัน ก็คือโหมดมีสาย ไร้สาย แล้วก็โหมด บลูทูธนั่นเองนะคะ แล้วก็จะสามารถเปลี่ยนเป็น Windows หรือ Mac ก็ได้นะคะ เพราะว่าบางทีอะเวลาเราใช้ Mac ใช่ไหมคะทุกคน เราเอาไปต่อกับ MacBook ก็ได้อะต่อแบบมีสายกับ MacBook แล้วทีนี้เวลาจะเปลี่ยนภาษาของ Windows เนี่ยมันจะเป็นปุ่มหนอนใช่ไหม แต่เวลาของเป็น Mac เนี่ยมันจะต้องเปลี่ยนเป็นปุ่ม น่าจะเป็นปุ่ม Cap Lock นะคะ ในการเปลี่ยนภาษานั่นเอง หรือไม่ก็เปลี่ยนปุ่มแท็บ เออ บุ๋มจำไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าหากเราไม่ได้เปลี่ยนเป็นโหมด Mac เนี่ยมันก็จะไม่สามารถใช้ได้นั่นเองนะดีไซน์ประมาณนี้นี่ก็จะเป็นช่อง ยู เอส บี ส่วนนี้ด้านข้างนะคะ ให้ทุกคนดูว่ามันเป็นแนวไหนเนาะ มันก็จะเป็นแนวที่แบบว่าชันขึ้นมานิดนึงแบบนี้นะคะ และในส่วนของวัสดุของเขานะคะ ในส่วนเพลทเนี่ยเขาใช้วัสดุเป็น เอ บี เอส นะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นข้อมูลโดยคร่าวๆนะคะของตัววัสดุแล้วก็ดีไซน์ของเขานั่นเองนะ โอเค ต่อไปบุ๋มจะมาลองเปิดไฟให้ทุกคนดูกันเลยดีกว่านะคะทุกคนว่าพอเราเปิดไฟแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนาะ ปรึ้ง อันนี้บุ๋ม เปิดเป็นที่เรียบร้อย นี่ทุกคนเห็นไหม มันก็จะมีไฟแต่ว่านี่บุ๋มเดี๋ยวเดี๋ยวลองหันไฟนี้หนีนิดนึง นี่นะคะทุกคนเห็นไหม ไฟก็คือสว่างนะคะทุกคนสว่างมาก โอเค เดี๋ยวเราไปดูเต็มๆกันเลยดีกว่านะคะทุกคนว่าโหมดไฟเนี่ยของเขาจะเป็นยังไง โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการลองเปลี่ยนโหมดไฟให้ทุกคนดูกันนะคะ โดยวิธีการเปลี่ยนโหมดไฟเนี่ยก็คือจะเป็น เอฟ เอ็น แล้วก็ปุ่มนี้ปึ๊บ นี่อันนี้ก็คือเปลี่ยนโหมดไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะปึ๊บปึ๊บนี่เห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ถ้าหากอยากให้มันเร็วอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถ เอฟ เอ็น แล้วก็ปุ่มลูกศรแบบนี้ อ่ะแบบนี้นะคะเอ้ยไม่ใช่สีนี่เป็นการเปลี่ยนสีบุ๋มพูดผิด อันนี้เป็นการเปลี่ยนสีนี่สามารถเปลี่ยนได้หมดเลย ปึ๊บตามสีที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นี่จะเป็นความสว่างนะคะ นี่ถ้ามันกระพริบก็คือสว่างที่สุดแล้วกดลงอะไรอย่างเงี้ยความสว่างก็จะหายไป ก็ประมาณนี้นะคะแล้วเราก็สามารถเปลี่ยนไปได้หลายโหมดเลยนี่ไปอีกเป็นอีกไฟหนึ่งเดี๋ยวบุ๋มรู้สึกว่าไฟบุ๋มมันสว่างไปหน่อย อ่ะมันไม่เห็นสีไฟชัดเจนนี่ เห็นไหมก็สามารถเปลี่ยนสีได้อีกนะนี่อันนี้ก็จะเป็นแบบเฉพาะปุ่มนะคะทุกคนเห็นไหมก็จะมีปุ่มนี้กับปุ่มนี้ ปึ๊บแล้วก็ยังสามารถเปลี่ยนได้อะต้องการสีแบบไหนเปลี่ยนได้หมดเลยนะคะ สีขาวก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นแบบค่อยๆสว่างขึ้นมานะคะนี่จะเป็นสีเดียวถ้าหากเราตั้งเป็นสีอื่นก็ได้นะคะเห็นไหมนี่สีนี้สวยมาก ไหนลองเป็น อาร์ จี บี ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะโอเคไปกันต่ออันนี้ก็จะเป็นค่อยๆเปลี่ยนสีไปนั่นเองนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าแต่ละแถวอ่า อันนี้มีประมาณสิบหกโหมดด้วยกันนะคะในการเปลี่ยนไฟ ปึ๊บเราสามารถเปลี่ยนสีได้อันนี้จะเป็นแบบเหมือนน้ำหยดลงมาอะไรประมาณนั้นนะคะเปลี่ยนสีลองดูนี่เห็นไหม สามารถเปลี่ยนได้หมดเลยนะคะอันนี้เป็นแบบกดแล้วก็มีสีไฟอ่ แล้วก็แบบนี้ อันนี้จะเป็นแบบระยิบระยับนะคะ <laughs> ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ ว่าชอบโหมดประมาณไหนเนาะ โอเค บุ๋มเอาไว้ที่โหมดนี้แล้วกันนะคะทุกคน อ่า ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบ อ่า เปลี่ยนสวิตช์ให้ทุกคนดูกันสักหน่อยแล้วกันนะคะทุกคน ว่าวิธีการเปลี่ยนเนี่ยมันง่ายแค่ไหนเนาะ บุ๋มก็จะใช้ตัวที่บุ๋มมีนะคะ ซึ่งก็จะเป็นตัวแบบเดียวกันกับที่เขาแถมมาให้นั่นแหละ ในการถอดเปลี่ยนนะคะทุกคน มา เรามาถอดกันเลย ปึ๊บ นี่ ง่ายมากทุกคนเห็นไหม ปึ๊บ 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 อ๋อ แล้วก็ลืมบอกไปนะคะว่าตัวนี้เนี่ยเขามีโครงสร้างแบบ gasket ด้วยนะคะ ก็คือมันจะมีเป็นแบบ layer ขึ้นมานั่นเองนะคะ โดยข้างล่างเนี่ยเขาก็จะมีการ mod โฟมให้เบื้องต้นแล้วด้วยนะคะทุกคน อืม ทำให้เสียงคีย์บอร์ดเนี่ยมันก็จะมีความแน่นอยู่ในตัวของมันเองนั่นเอง อ่ะ โอเค ถอดสวิตช์กันเลยดีกว่านะคะ ปึ๊บ นี่ เห็นไหมคะทุกคนถอดง่ายมาก โดยสวิตช์ที่บุ๋มได้มานะคะทุกคนก็จะเป็นสวิตช์ Sky Blue Switch ของทาง Ajazz เลยนะคะ นี่เลย ก็จะมี feel กดประมาณนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวบุ๋มจะเอามาเทียบกันนะคะ กับตัวที่บุ๋มมีตัวหนึ่ง นี่ตัวนี้ที่บุ๋มมีนะคะ ก็จะเป็นตัว Flying Fish Switch นะคะ ที่อยู่ในตัว เอ เค แปดสองศูนย์ Pro แปดสองศูนย์ Max อะไรอย่างนี้นะคะทุกคน เห็นไหมว่ามันเป็นเหมือน feel feel blue เหมือนกัน แต่ว่าหน้าตาน้องไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ feel การกดต่างกันได้อย่างชัดเจนค่ะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบเสียงกันนะคะ เดี๋ยวบุ๋มจะใส่ตัวนี้นะคะเข้าไปนะ อ่า แล้วก็ลืมบอกไปนะคะว่านี่เห็นไหมว่าไฟของเขาเนี่ยค่ะทุกคน มันก็อยู่ด้านล่างแบบนี้นะ ทำให้ไฟมันแบบดูสว่าง แล้วก็ตัวนี้ยังรองรับการ hot swap นะคะ ทั้งแบบ ห้า pin แล้วก็ สาม pin เลยนะคะ เราก็สามารถหาสวิตช์นะคะ มาเปลี่ยนได้อีกเนาะ บุ๋มจะลองเปลี่ยนเป็นตัวนี้ที่บุ๋มมี <laughs> เป็นสวิตช์ที่บุ๋มชอบที่สุดแหละ อืม ตอนนี้ใส่ลงไปเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวบุ๋มจะลองกดให้ทุกคนฟังดูนะคะ ว่าความแตกต่างเป็นยังไงเนาะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัว Sky Blue แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว Flying Fish Switch นะคะ เดี๋ยวเรามาลองใส่ Keycap แล้วก็ลองกดกันอีกทีหนึ่ง มา โอเค เสียงก็จะประมาณนั้นเลยค่ะทุกคน ก็ถ้าหากใครที่สังเกตนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าตัว Flying Fish เนี่ย ก็จะเป็น feel blue เหมือนกัน แต่จะมีความแบบว่าเสียงต๊อกกว่า เสียงแบบว่าดูมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไร มีเสียงมากกว่านะคะ ในขณะที่ถ้าเป็นตัว Sky Blue เนี่ย เสียงมันจะรู้สึกว่าแน่นๆ อะไรอย่างนี้นะคะ ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ อันนี้บุ๋มเอามาให้ดูเฉยๆ แต่ว่าในรุ่น เอ เค เจ็ดสิบห้า Pro เนี่ย ไม่มีตัว Flying Fish Switch ให้นะคะ แต่แค่อยากแบบว่าเปรียบเทียบให้ดูว่า เอ้ย ถ้าหากเราเปลี่ยนสวิตช์แล้วเนี่ยมันจะแบบมีเสียงที่แตกต่างกันยังไงอะไรประมาณนั้น เผื่อแบบว่าใครที่ซื้อไปแล้ว เอ้ย มีสวิตช์ที่ตัวเองแบบอยากจะลองอะไรเงี้ย ลองหามาใส่ได้นะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบแบบแต่งคีย์บอร์ดอยู่แล้วว่า เอ้ย ปุ่มนี้เป็นสวิตช์นี้ เป็นสวิตช์นี้อะไรอย่างเงี้ย ก็เปลี่ยนได้ตามใจชอบเลย เดี๋ยวต่อไปนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาทำการเชื่อมต่อกับ iPad กันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาทดสอบการพิมพ์กันดีกว่า โอเค เดี๋ยวเรามาทำการลองเชื่อมต่อกันเลยดีกว่านะคะ บุ๋มก็จะทำการเปิดบลูทูธนะคะให้เรียบร้อย ปึ๊บ ซึ่งตัวนี้นะคะ บุ๋มเคยเชื่อมต่อแล้วนะคะ แต่หากใครที่ไม่เคยเชื่อมต่อเนี่ย ก็ให้เราเอ่อมาเปิดด้านหลังเนี่ยค่ะทุกคนที่เป็นตรงนี้ให้ไปที่โหมดบลูทูธนะคะ แล้วมันก็จะทำการมีไฟกระพริบใช่ไหม พอมีไฟกระพริบเนี่ยเราก็มาเปิดบลูทูธในอุปกรณ์ของเรา แล้วก็ทำการกดเชื่อมต่อไปให้เรียบร้อย อ๋อ เดี๋ยวถ้าหากใครไม่เห็นภาพเนาะ บุ๋มจะลองเชื่อมกับโทรศัพท์ให้ดู ซึ่งโทรศัพท์เครื่องนี้ก็ เดี๋ยวลองเปิดบลูทูธนะคะทุกคน เปิดปึ๊บ อ่ะ พอเปิดบลูทูธเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็รอให้มันสแกนหาอุปกรณ์แป๊บนึง บุ๋มต้องกด เอฟ เอ็น ดับเบิลยู ก่อนนะคะทุกคน เพื่อให้มันขึ้นมา บุ๋มจะลองเชื่อมต่อแบบ สามจุดศูนย์ ดูเนาะ นี่เห็นไหม ปึ๊บ กด จับคู่ไป เรียบร้อย นี่บุ๋มเชื่อมต่อคีย์บอร์ดเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวบุ๋มจะลองหาอะไรพิมพ์สักอย่างหนึ่ง โอเค ตอนนี้บุ๋มอยู่ใน เรื่องการพิมพ์เป็นที่เรียบร้อย เห็นไหมคะว่า อ่ะ ให้ดูตัวหนังสือขึ้นตามที่บุ๋มกดนะ อันนี้คือเชื่อมต่อเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ได้มาเชื่อมต่อกับมือถือให้ทุกคนดูไง บุ๋มจะไปเชื่อมต่อกับ iPad แล้วก็เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบเสียงกันเลยดีกว่า โอเคค่ะทุกคนเมื่อสักครู่ก็จะเป็นการรีวิวแบบคร่าวๆของเจ้าตัวคีย์บอร์ด Ajazz เอ เค เจ็ดสิบห้า Pro นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะนอกเหนือจากที่บุ๋มพูดมาทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่นะคะ ก็ตัวนี้นะคะแบตเตอรี่จะอยู่ที่ สามพัน มิลลิแอมป์นะคะ ก็จะสามารถใช้แบบไร้สายสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ ชั่วโมงแบบไม่เปิดไฟนะคะ แต่ถ้าหากเป็นแบบเปิดไฟเนี่ยก็อยู่ได้ประมาณ สิบห้า ชั่วโมงนั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบระยะเวลาของแบตเตอรี่ สามพัน มิลลิแอมป์นั่นเองเนาะ ก็นอกเหนือจากนี้นะคะ เขาก็ยังเป็น anti ghosting นะคะ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย แบบทุกคีย์เนี่ยเป็น anti ghosting นั่นเองนะ ก็โดยคร่าวๆก็จะประมาณนี้ ในส่วนของน้ำหนักเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ แปดร้อย กรัมนะคะ ก็ไม่ได้หนักมาก ก็ไม่ถึงกับ หนึ่ง โลอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถพกพาไปข้างนอกได้อย่างแน่นอน โอเค นี่ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆของตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะคะ สำหรับราคาเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งพัน เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะทุกคน แต่ว่าแอบกระซิบกันนิดนึงว่า สิบ สิบ นี้นะคะ เขาก็จะมีการลดแบบจัดเต็มกันอย่างแน่นอนสูงสุดถึงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะสำหรับในร้านค้าสึนามิเนาะ ก็ถ้าหากใครที่สนใจนะคะ ทุกคนก็สามารถไปหาสั่งซื้อกันได้เนาะ โอเคสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ในส่วนของคีย์บอร์ด Ajazz ตัวนี้อ่ะแล้วก็อย่างหนึ่งตัวนี้นะคะมีเขาเรียกว่าซอฟต์แวร์ให้ปรับแต่งได้อีกด้วยนะคะ ก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้นะคะ ที่เว็บไซต์ของ Gamers Lab นั่นเองเนาะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้สำหรับตัวคีย์บอร์ด Ajazz AK เจ็ดสิบห้า Pro ตัวนี้ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนบุ๋มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย